สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ ศศิธร ชัยดำจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ และสำหรับความดีที่ทำในครั้งนี้ค่ะ เป็นการทำความดีที่โรงเรียนโพธิ์ทองวิทยาคาร ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นการทำค่ายวิชาการค่ะ ชื่อค่ายพี่เพื่อน้องครั้งที่สาม
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริง
นอกจากเป็นค่ายกึ่งกึ่งวิชาการแล้วค่ะ ยังมีการจุดประกายฝันน้องให้น้องได้รู้จักเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองที่จะเดินทางต่อไปเช่นไร
อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอ
ที่เรากลับไปก็คืออยากให้น้องเนี่ย รู้ตัวเอง มั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะทำตามความฝัน เพราะว่า โรงเรียนที่ไปเนี่ยเป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เป็นโรงเรียนบ้านนอกแห่งหนึ่ง แต่ว่ามีรุ่นพี่ที่เป็นตัวอย่างหลายคน มีรุ่นพี่ของเราเองที่ทำค่ายหนึ่ง ตอนนี้เรียนหมอ เป็นเภสัช เป็นพยาบาล ได้เกียรตินิยม มีหลายอย่าง เอาสิ่งเหล่านี้ไปเป็นตัวอย่างให้น้องดูว่า พี่ยังทำได้ และน้องในวันนี้ทำไมถึงจะทำไม่ได้ การทำค่ายทุกค่าย เราอย่าคิดว่าคำว่าค่ายเนี่ยมันเป็นคำทั่วไปที่เออเออออกค่าย แต่คนทำค่ายเขาจะรู้ว่าการทำค่ายทุกคนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการให้ ให้ที่แตกต่างกัน บางคนให้วัตถุ ให้เป็นวัตถุ ให้เป็นความรู้ และให้ในเรื่องของจิตใจ ให้ในเรื่องของจิตใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าในค่ายไหนก็ตาม แต่การอยู่ค่ายของเรา ห้าวันสี่คืน นอกจากเราจะมีวิช-วิชาการ มีพี่ๆจากมหาวิทยาลัยเนี่ย ไปติวแกดแพท ไปติวข้อสอบให้น้องแล้วเนี่ย เรายังมีวิธีจุดประกายฝันให้น้อง น้องได้รู้ว่าอนาคตของน้องไม่ได้หยุดแค่มหก น้องได้รู้ว่าน้องต้องเรียนต่อ น้องต้องรู้ว่าน้องไม่โทษพ่อแม่ที่พ่อแม่เกิดมาไม่มีเงินให้ แต่น้องก็คิดว่าอนาคตน้องต้องเรียนแน่ๆ มีช่องทางมีเงินกู้ยืมมีอะไรเยอะแยะที่น้องต้องเรียนต่อ น้องเห็นความสำคัญของตรงนี้แล้วก็เหมือนเป็นจุดประกายฝันให้เด็ก วันนี้เด็กอย่างน้อยเด็กได้รู้แล้วว่าเด็กได้โอกาสแล้ว นี่คือสิ่งที่พวกเราภูมิใจมากที่พวกเราไปมา คนทั้งคนเนี่ย หากวันนี้เขาได้เลือกในสิ่งที่ในอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเขาเนี่ย หากเขาเลือกในทางที่ดีและถูกต้องชีวิตเขาก็จะจรรโลงไปในทางที่ดีและถูกต้อง แล้วคนคนหนึ่งที่เราไปสอนเขา เขาจะเอาไปต่อยอด ต่อเชื่อแน่นอนว่าคนคนหนึ่งมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างได้มากมาย และการทำค่ายครั้งนี้เชื่อแน่ว่าน้องที่ได้เข้าค่ายไปเนี่ย เขาจะเอาไปต่อยอดเอง อย่างน้อยๆกับตัวเขาและตัวต่อคนอื่นในอนาคต
จงมอบความรักด้วยใจภักดี มอบชีวิตให้เธอคุ้มครอง ความหวังดีจงมาปกป้องทั้งตื่นและฝัน